นี่นะครับท่านผู้ชมจะเป็นจุลินทรีย์หน่อแหนที่ผมจะใช้ในเรื่องของ การราดรดลงดินเพื่อเตรียม แปลงปลูกนะครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมวันนี้ก็มาพบกันในช่วง ยามเย็น วันนี้ก็มาเตรียมแปลงนะครับที่จะย้ายกล้า ผักกาดขาวปลีย้ายมาอยู่ตรงแปลงนี้นะครับซึ่งหลังจากที่เราตากดินมาได้ประมาณห้าวันนะครับ พอตากดินเสร็จนะครับผมก็ใช้รถไถปั่นนะครับปั่นเสร็จแล้ว ก็ ทำการผสมปุ๋ยนะครับซึ่งปุ๋ยที่เราเอามา ปรุงดินในวันนี้นะครับก็จะเป็น ขี้ไก่แกลบนะที่ได้จากการเลี้ยงไก่ไข่ของเรานะครับมาผสม ร่วมกับแหน ตากแห้งนะครับเป็นแหนแดงตากแห้งนะครับซึ่งก็มีส่วนประกอบของเปลือกไข่ด้วยนะครับที่เอามาวันนี้ก็จะมีเปลือกไข่ ปนมาด้วยนะครับเนี่ยครับคือ ปุ๋ยที่ ได้จากสวนของเราทั้งหมดเลยนะครับผม อันนี้คือเป็น ไก่แกลบนะครับที่เป็นขี้ไก่เก่านะครับผ่านการ ตากแล้วก็หมักไว้นะครับ จนเป็น ขี้ไก่เก่าแล้วนะครับผมอันนี้ก็มาผสมกับแหนแดงในอัตราส่วน แหนแดงแห้งนะครับหนึ่งต่อหนึ่งนะครับกับขี้ไก่แกลบก่อนที่จะมาทำการ โรย ที่บริเวณของแปลงผักเรานะครับ คือผมจะโรยลงไป บริเวณหน้าแปลงเลยแล้วก็ใช้คราดในการคราดผสมนะครับไม่ไม่ได้ใช้รถปั่นอีกรอบหนึ่งเพราะว่าถ้าใช้รถปั่นอีกรอบหนึ่งเนี่ยดินมันจะ ละเอียดเกินไปแล้วมันจะแน่นนะครับ มันทำให้ช่องว่างในในดินเนี่ยมันน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะใช้แค่คราดคราดให้ให้ให้ได้พื้นที่ที่มันเรียบเสมอนะหลังจากนั้นก็จะรดน้ำแล้วก็ย้ายกล้าลงแปลงเลยนี่คือสูตรของผมนะครับ จริงๆลักษณะการปรุงดินของที่นี่นะครับไม่ไม่มีอะไรตายตัวนะครับ ในบางแปลงเราก็ใช้แหนแดงแห้ง อ่าอย่างเดียวก็มีนะครับคือใช้แหนแดงในการตากบนแปลงเลยนะครับประมาณ สามแดดนะครับก็พอแหนแดงมันเริ่มแห้งนะครับเราก็ใช้รถไถนะครับรถพรวนดินของเราปั่นผสมกับดินแล้วก็รดน้ำ ปลูกเลยเนี่ยอันนี้ก็มีนะครับ แต่สูตรที่เราใช้ประจำนะครับปัจจุบันนี้ก็คือการใช้ปุ๋ยหมักนะครับปุ๋ยหมักที่เราหมักพวกเศษหญ้าเศษใบไม้ต่างๆนะครับ ที่ผ่านกระบวนการหมักเรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งส่วนนะครับก็เอามาหนึ่งส่วนอย่างเช่นเอาปุ๋ยหมักมาหนึ่ง หนึ่งครุถังนี้นะครับแล้วเราก็เอาแหน แดงแห้งนะครับมาผสมกันนะครับมาผสมกัน อีกหนึ่งถังนะครับเป็นอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็ทำการ โรยลงไปบริเวณของหน้าแปลงนี้อย่างนี้เลยครับแล้วก็ปั่น หรือเอาคราดคราดก็ได้นะครับ แล้วก็ทำการปลูกนะครับ ซึ่งก่อนปลูกเนี่ย ช่วงที่เรารดน้ำเราจะผสมกับจุลินทรีย์นะครับจุลินทรีย์ที่เราใช้ก็จะมีจุลินทรีย์ จากเปลือกสับปะรดก็ได้นะครับหรือที่เราใช้ประจำก็คือจุลินทรีย์หน่อแหนนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วย เข้าไป ทำให้ดินของเรานั้นมีคุณภาพมากขึ้นทำให้มีจุลินทรีย์ที่พร้อมที่จะทำให้พืช ได้รับสารอาหารจากการที่จุลินทรีย์นั้นไปย่อยสลายอินทรีย์วัตถุในดินออกมาให้เป็นธาตุอาหารให้เขานะครับ อันนี้คือสูตรของเรานะครับคร่าวๆนะครับอันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาดู วิธีการปรุงดินของ ของสวนของเรานะครับเดี๋ยวเราไปดูหลังจากที่ผมหว่านได้ครึ่งเนี้ยผมจะหว่านให้เสร็จนะครับ ไปดูกันครับ หลังจากที่เรา เอาปุ๋ยนะครับ มาใส่แล้วก็ใช้คราดคราดปรับ หน้าแปลงให้เรียบเสมอกันนะครับ จากนั้นเราก็จะใช้ จุลินทรีย์ผสมกับน้ำในการรด เพื่อให้ดินมันชื้นก่อน ก่อนที่เราจะย้ายกล้า ที่อยู่ทางฝั่งด้านขวามือนะครับ มาลงนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมจะเป็นจุลินทรีย์หน่อแหนตัวนี้ผมจะใช้ประมาณหนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรในการที่จะ ผสมราดรดลงไปในแปลงก่อนปลูกนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่เรารดน้ำที่ผสมจุลินทรีย์นะครับ ลงไปแล้วเราก็มา ทดสอบดูดินก่อนนะครับว่าดินของเรานั้นมีความชื้นที่เหมาะสมหรือยังนะครับแปลงกล้าที่เราจะย้ายเราก็ควรจะรดน้ำให้ความชื้นซึ่งตรงนี้ผมรดน้ำมาแล้วนะครับ เพื่อให้ดินเขายังเกาะอยู่กับ รากให้มากที่สุดนะครับก่อนที่จะย้ายลงแปลงปลูกแปลงใหม่นี้นะครับ ไปดูการย้ายกล้าลงแปลงกันครับ นี่ครับท่านผู้ชมหลังจากที่เอากล้ามาลงเสร็จแล้วจริงๆยังไม่เสร็จหรอกครับแต่ว่าผมจะรีบปิดคลิปเนื่องจากว่าตอนนี้มันเริ่มมืดแล้วก็แสงเริ่มน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้น อ่าก็ยกตัวอย่างการ ปรุงดินแล้วก็การย้ายกล้ามาลงคร่าวๆนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนนะครับที่สนใจ ต้องการจะมาปลูกผักนะครับโดยเฉพาะการปลูกแบบอินทรีย์นะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปเป็น แนวทางนะครับหรือใครจะปรับสูตรยังไงก็ ไม่ผิดนะครับผมตัวนี้ขึ้นอยู่กับ วัตถุดิบที่เรามีนะครับในสวน หรือในพื้นที่ที่เรา อยู่นะครับเพราะฉะนั้น อันนี้คือสูตรของผมนะครับ ในสวนของผมที่สามารถหาได้ ในวันนี้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสวนปุญญิสาของเราด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ